ช่วงนี้อะไรหลายอย่างกำลังเปลี่ยนไป บางอย่างที่เคยชัดเจนกลับเริ่มพร่าเลือน บางอย่างที่ไม่เคยคิดว่ามีอยู่กลับเริ่มส่งเสียงมาให้เราได้ยิน ถ้าใจคุณสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ลึกอยู่ข้างใน อย่าเพิ่งกังวลไป เพราะนี่อาจเป็นเสียงกระซิบจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า โชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยน ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเสียงกระซิบเหล่านั้นว่ามันคืออะไร ทำไมคุณถึงได้ยินมันมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดจะทำอย่างไรให้เปิดใจรับ แล้วมองเห็นทางใหม่ที่จักรวาลกำลังพาคุณไป บางทีเสียงกระซิบที่แผ่วเบาเหล่านี้ อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยมาตลอดชีวิตก็ได้ ฟังคลิปนี้จนจบแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก่อนอื่นเราอยากให้คุณได้เข้าใจเสียงกระซิบจากจักรวาลคืออะไร เสียงกระซิบจากจักรวาลไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู แต่มันเป็นเสียงที่ได้ยินด้วยหัวใจ เป็นความรู้สึกบางอย่างที่แผ่วเบาเหมือนกระแสพลังงานที่พัดผ่านจิตใจเราในช่วงเวลาหนึ่ง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจู่ๆเราถึงมีลางสังหรณ์ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือรู้สึกว่าต้องทำบางอย่าง ทั้งที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน คำตอบก็คือจักรวาลคือสนามพลังงานอันยิ่งใหญ่ และตัวเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของสนามพลังงานนั้น ทุกความคิด ความรู้สึก การกระทำล้วนส่งคลื่นพลังงานออกไป และในขณะเดียวกัน เราก็รับพลังงานจากจักรวาลกลับเข้ามาเช่นกัน เมื่อโชคชะตาเรากำลังเปลี่ยนคลื่นพลังงานรอบตัวเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเช่นกัน เสียงกระซิบจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนเบาๆจากจักรวาลว่า คุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนทิศทาง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงทนถาวร ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป รวมถึงโชคชะตาและเส้นทางชีวิตของเราเอง ดังนั้น หากวันนี้คุณได้ยินเสียงกระซิบแทนที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง จงเรียนรู้ที่จะโอบรับมันด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะในทุกการเปลี่ยนแปลง ย่อมมีโอกาสใหม่ซ่อนอยู่เสมอ ต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเหตุผลที่ทำให้ช่วงนี้คุณถึงได้ยินเสียงกระซิบมากขึ้น และ 5 เสียงกระซิบยอดนิยมจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า โชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยน คุณเคยสงสัยหรือไม่ทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึก เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆในชีวิต ทำไมจู่ๆถึงฝันบ่อยขึ้น ทำไมถึงเห็นตัวเลขเดิมซ้ำๆบ่อยขึ้น หรือบางทีคุณแค่รู้สึกไม่อยากทำอะไรเดิมๆอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่าจักรวาลกำลังส่งเสียงกระซิบมาให้คุณจริงๆ ทุกคนมีจังหวะพลังงานในชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล บางช่วงเราอยู่ในช่วงนิ่ง เพื่อเก็บพลังสร้างตัวเอง แต่บางช่วงจักรวาลจะเริ่มส่งพลังเร่งเข้ามาเพื่อพาเราไปสู่เส้นทางใหม่ เวลาที่โชคชะตากำลังเปลี่ยนจักรวาลจะพยายาม ส่งสัญญาณให้เราเห็นและให้เราเตรียมตัว เสียงกระซิบจึงเริ่มดังขึ้นทั้งผ่านสัญญาณภายในและสัญญาณภายนอก ตัวอย่างสัญญาณที่บอกว่าเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นแล้ว เช่นฝันบ่อยขึ้น ฝันแปลกๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง เห็นตัวเลขซ้ำ ได้ยินเพลง ข้อความหรือคำพูดที่ตรงกับสิ่งที่คิด หรือรู้สึกอยู่ เบื่อสิ่งเดิมๆอย่างไม่มีเหตุผล ใจคุณกำลังถูกกระตุ้นให้พร้อมเปลี่ยน คนหรือโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด จงจำไว้นะคะ บนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่เส้นทางชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อโชคชะตาเปลี่ยนเรามีทางเลือกเพียงสองอย่าง คือยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าแล้วยอมเจ็บปวด หรือเปิดใจรับสิ่งใหม่แล้วเติบโต และเสียงกระซิบจากจักรวาลกำลังมาเตือนคุณเบาๆว่า ถึงเวลาต้องเลือกทางใหม่แล้ว ถ้าใจคุณเริ่มเปิดรับแล้วต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปฟัง 5 เสียงกระซิบยอดนิยมจากจักรวาล ที่หลายคนได้รับเมื่อถึงเวลาที่โชคชะตากำลังเปลี่ยน ลองฟังและสังเกตตัวเองดู บางทีคุณอาจจะเจอว่าตัวเองมีครบทุกข้อเลย ข้อที่ 1 ถึงเวลาปล่อยบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณแล้ว ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่า บางสิ่งที่เคยชอบกลับทำให้รู้สึกอึดอัด บางความสัมพันธ์ที่เคยใช่ กลับรู้สึกไม่เติมเต็ม นั่นคือเสียงกระซิบแรก ถึงเวลาปล่อยแล้ว การปล่อยไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่เป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อให้สิ่งใหม่ได้เข้ามา ในธรรมชาติใบไม้เก่าต้องร่วงก่อน ใบใหม่ถึงจะผลิบาน ชีวิตเราก็เช่นกัน ถ้าอยากให้ทางใหม่เกิดขึ้น คุณต้องกล้าปล่อยของเก่าก่อน ข้อที่ 2 เปิดใจรับสิ่งใหม่แม้คุณยังไม่พร้อม เสียงกระซิบข้อนี้จะมาแบบเบาๆ คุณจะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทั้งที่คุณอาจยังกลัวหรือรู้สึกไม่พร้อม แต่ขอให้รู้ไว้ว่าจักรวาลไม่รอให้คุณพร้อม 100%หรอกนะ มันจะส่งสิ่งใหม่มาตอนที่คุณต้องเริ่มก้าวออกจาก comfort zone ต่างหาก อย่ารอให้พร้อม แล้วค่อยเริ่ม จงเริ่มแล้วความพร้อมจะตามมาเอง ข้อที่ 3 ติดตามความรู้สึกข้างในให้ดี เสียงกระซิบข้อนี้จะดังอยู่ในความรู้สึกข้างในตัวคุณ คุณจะรู้สึกว่าอะไรบางอย่างบอกให้ไปทางนี้หรือไม่ให้ทำสิ่งนั้น นี่คือสัญชาตญาณลึกสุดของคุณที่กำลังสื่อสารกับสนามพลังงานจักรวาล ข้อที่ 4 มีคนใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต สัญญาณข้อนี้มาแบบชัดมากๆเลย จู่ๆคุณอาจได้เจอคนใหม่ ที่ทำให้มุมมองชีวิตเปลี่ยนไป ได้เจองานใหม่ โอกาสใหม่ แบบไม่ได้ตั้งใจ นี่คือกุญแจที่จักรวาลส่งมาให้คุณ เพื่อนำคุณสู่เส้นทางใหม่ เปิดใจรับพวกเขาเหล่านี้ให้ดีนะคะ เพราะพวกเขาอาจเป็นสะพานที่พาคุณไปสู่โชคชะตาใหม่ได้ ข้อที่ 5 ความบังเอิญที่ไม่ใช่ความบังเอิญ สุดท้ายนี้ ถ้าช่วงนี้คุณพบความบังเอิญซ้ำๆแบบมีนัยยะ เช่นเจอข้อความที่ใช่ เจอคนที่พูดในสิ่งที่คุณกำลังคิด เจอป้ายโฆษณาที่เหมือนมาตอบคำถามในใจคุณ อย่ามองข้าม นี่ไม่ใช่ความบังเอิญธรรมดา นี่คือกลไกที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา เมื่อคุณเริ่มเปิดใจ คุณจะเริ่มเห็นความสอดคล้องมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือ สัญญาณชัดเจนว่า คุณกำลังเดินมาใกล้เส้นทางใหม่เข้าไปทุกทีแล้ว ก่อนที่คุณจะได้ฟังในส่วนถัดไป ดิฉันอยากจะเล่าเรื่องราวของฉัน เมื่อเสียงกระซิบเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ก่อนที่ฉันจะมีช่องแนวพลังงานและจิตวิญญาณแบบทุกวันนี้ บอกตามตรง ฉันเองก็ลังเลมาก กลัวว่าไม่มีคนฟัง กลัวว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ จนวันหนึ่งฉันนั่งอยู่กับตัวเองเงียบๆ และอยู่ดีๆ ฉันก็เหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในใจ เสียงนั้นพูดว่าลงมือทำได้แล้ว ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่กลับสัมผัสได้ถึงพลังอ่อนโยนแต่มั่นคง ที่คอยผลักดันอยู่ข้างใน วันรุ่งขึ้นฉันก็ตัดสินใจลงมือทำอย่างไม่คาดคิด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นลังเลมานานเป็นเดือน วันนี้ช่องนี้จึงเกิดขึ้นได้จริง และกำลังเติบโตไปพร้อมกับทุกๆคน ฉันอยากบอกคุณ ถ้าเสียงกระซิบมาเยือนคุณเมื่อไหร่ จงเชื่อมันแล้วก้าวเดิน เพราะบางครั้ง เสียงกระซิบเล็กๆ นั่นแหละ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ต่อไปเราจะพาคุณมารู้วิธีเปิดใจรับเสียงกระซิบเหล่านี้ เสียงกระซิบจากจักรวาลจะไม่มีวันดังขึ้นพอที่จะดึงคุณออกจากเส้นทางเดิมได้ มันจะมาแบบแผ่วเบา และอยู่ที่ใจคุณว่าพร้อมจะเปิดรับหรือเปล่า ดังนั้น วิธีที่จะเปิดใจรับเสียงกระซิบเหล่านี้มีไม่กี่ข้อ แต่สำคัญมาก ข้อแรกคือหยุดต้านและหยุดยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็น สัจธรรมของชีวิตบอกเราเสมอ ว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ถ้าในใจคุณยังโหยหาสิ่งเดิมๆยังยึดติดกับอดีต เสียงกระซิบจะเบาเสียจนคุณฟังไม่ออก แต่ถ้าคุณเริ่มยอมรับว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว ใจคุณจะค่อยๆเปิดรับพลังงานใหม่ได้มากขึ้น ข้อ 2 สร้างความเงียบในใจ จักรวาลสื่อสารผ่านความเงียบมากกว่าความวุ่นวาย ถ้าใจเราวุ่นวายอยู่กับสิ่งรอบตัวตลอดเวลา คุณจะไม่ได้ยินเสียงกระซิบเลย ดังนั้น หาเวลาวันละ 5-10 นาทีนั่งเงียบๆกับตัวเอง คุณอาจเลือกทำสมาธิ เดินเล่นแบบมีสติ หรือแค่นั่งฟังเสียงลมหายใจตัวเองก็ได้ ในความเงียบนี้เอง เสียงกระซิบจะเริ่มชัดขึ้นมากกว่าที่คุณคิด ข้อ 3 จดบันทึกสัญญาณที่ได้รับ อีกวิธีที่ฉันใช้เสมอคือจดบันทึก ทุกครั้งที่คุณฝันแปลกๆ เจอความสอดคล้องกันกับเห็นตัวเลขซ้ำๆ หรือมีแรงบันดาลใจแวบขึ้นมา ให้รีบจดเก็บไว้เลย เพราะบางครั้งเสียงกระซิบมาแบบจิ๊กซอว์ที่คุณต้องต่อภาพให้ครบด้วยตัวเอง การจดบันทึกจะช่วยให้คุณเห็นเส้นทางที่จักรวาลกำลังวางไว้ให้คุณชัดขึ้น และข้อ 4 ข้อสุดท้ายขอบคุณและเชื่อมั่น แม้ว่าคุณจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดว่าจักรวาลกำลังพาคุณไปไหน แต่การขอบคุณล่วงหน้า และเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล จะช่วยเสริมพลังบวกให้คุณรับสัญญาณได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ จงพูดกับตัวเองบ่อยๆ ว่าขอบคุณจักรวาลที่นำทางฉัน ขอบคุณที่กำลังพาฉันไปในทางที่ดีที่สุด ความรู้สึกขอบคุณนี่แหละ คือพลังสำคัญที่จะเปลี่ยนทั้งพลังงานในตัวคุณ และดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามา ถ้าใจคุณเริ่มเปิดแล้ว ต่อไปฉันจะสรุปให้ฟังอีกครั้งว่าเสียงกระซิบจากจักรวาลต้องการบอกอะไร และขอฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ในใจคุณด้วย เสียงกระซิบจากจักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ มันเกิดขึ้นเพราะจิตวิญญาณของคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้ว ทุกสิ่งที่คุณได้ฟังมาในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณต่างๆ หรือวิธีเปิดใจรับเสียงกระซิบ ล้วนเป็นคำเชิญเบาๆจากจักรวาล ที่กำลังบอกคุณว่าทางใหม่กำลังรออยู่ตรงหน้าแล้ว และอย่าลืม สัจธรรมของชีวิตคือไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่ดูเหมือนการสิ้นสุด อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ ที่งดงามกว่าที่คุณเคยคาดคิด สิ่งสำคัญคือเมื่อเสียงกระซิบมาเยือนคุณแล้ว จงอย่าปล่อยให้มันเงียบหายไปในความกลัวหรือความลังเล จงเชื่อใจในเส้นทางใหม่ ที่จักรวาลกำลังพาคุณไปแม้จะยังมองไม่เห็นเส้นชัยในวันนี้ แต่จงเชื่อเสมอว่าเส้นทางนั้นจะงดงามเสมอ ถ้าคุณกล้าเปิดใจเดินไปกับมัน และถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงกระซิบจากจักรวาลกำลังพูดกับคุณจริงๆวันนี้ ฉันอยากชวนคุณมาร่วมตั้งเจตจำนงร่วมกัน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยคำว่า ฉันพร้อมเปิดรับพลังใหม่จากจักรวาล เพื่อเป็นการประกาศต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้ว ที่จะเปิดใจรับเส้นทางใหม่ และพร้อมให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามาในชีวิต การตั้งเจตจำนงด้วยหัวใจที่เปิดกว้างแบบนี้จะช่วยเร่งพลังงานดีๆ เข้าสู่ชีวิตคุณได้เร็วกว่าที่คิด สุดท้ายนี้ ขอให้คุณมีพลังใหม่ที่งดงามเสมอ และขอให้เสียงกระซิบที่คุณได้รับ พาคุณไปสู่ชีวิตที่เปี่ยมด้วยแสงสว่าง และความสุขในแบบที่คุณคู่ควร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า